ตอนนี้เข้าสู่พิธีนะ พร้อมเดี๋ยวนาคว่าตาม ดังๆนะ เมพันเต มัจยากตัง ปุญญัง สามินา อานุโมทิตพัง สามินากตังธรรมะ เมพันเต เอากลวยวางไว้ขวามือวางไว้ที่พื้นขวามือ กลับลงหนึ่งครั้งปราทัง ธรรมะ เมพันเต มัจยากตัง ปุญญัง ไมหา เมพันเต มัจยากตัง ปุญญัง สามินา อานุโมทิตพัง สามินากตังธรรมะ เมพันเต เอากลวยวางไว้ขวามือวางไว้ที่พื้นขวามือ กลับลงหนึ่งครั้งปราทัง ธรรมะ เมพันเต มัจยากตัง ปุญญัง ไมหา
ครับนะฮะนาคทั้งยี่สิบสี่องค์นะครับนะฮะ
เงย ลุกขึ้น
กำลัง เสนาหน้าโบสถ์นะครับตอนนี้กำลังจะส่งนาคนะครับผม
นาคอยู่หัวเสือหัวเสือกลับมา
เข้าอุโบสถนะครับนะ
ลุกลุกถอยหลังให้พ้นเสือ
เดี๋ยวเขาจะหว่านทานกันนะครับเดี๋ยวดูนะฮะว่า
เดี๋ยวออกด้านนอกเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
เออจะสนุกแค่ไหนนะฮะ
ตรงนี้จะให้เข้ามามาก้าวไก่นะเดี๋ยวจะเอาเฉพาะนาคล้วนๆเลย
ดอกรักเองก็ จะพยายามจะถ่ายภาพให้มันออกมาสนุกที่สุดนะตอนนี้นะฮะ
นะ นาคเจ็ดเสือ
ถือกล้องมือเดียวด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าภาพจะนิ่งไหมนะฮะ
เดี๋ยวปักอันนี้นะ หน้า สิบสองรูปหลัง เดี๋ยวเข้าไปอยู่หลังเสมาดนุษไป
ถ้าหากภาพออกมาไม่นิ่งก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับนะเพราะว่า
อาจจะมาช้าเดี๋ยวไปด้านหน้ามาเคลียร์ตรงนี้
ดรแบกโฟโต้นะขึ้นต้นไม้อยู่นะครับมือนึงก็เกาะกิ่งไม้นะครับนะอีกมือนึงก็ถือกล้องนะครับผมนะฮะ
เอา โต๊ะมาขยับมา
ขอให้ได้ภาพออกมานะครับถึงแม้จะไม่เต็มร้อยก็ขอให้ได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตอนนี้นะฮะนาคทั้งหมดนะฮะยี่สิบสี่องค์ตอนนี้แบ่งแล้วนะฮะเหลือแค่สิบสององค์นะครับนะอีกสิบสององค์นะจะอยู่ด้านหลัง
เห็นกันมา
อุโบสถนะครับผมจะเอาเข้าไป
ถอยเลย
รอบแรกก่อนนะฮะแค่สิบสององค์นะครับผม
ถอยเลย
เดี๋ยวจะมีวันเดี๋ยวจะมีการหว่านทานตรงนี้นะครับผมนะฮะ
นี่ดันเข้าไปเลยดันเข้าไปเดี๋ยวจะได้หัวจะ balance กัน
พิธีกรของเรานะครับนะก็ประจำเลยนะฮะที่วัดเรานะฮะ
ของ เหรียญ โปรยทานสิบสองขัน
อ่าสทประเสริฐนะครับเพียงจันทร์นะครับผม
ออกมา เอาส่งให้นาคมาเลย
นี่นะครับนาคทั้งสิบสององค์นะครับกำลังหว่านทานนะครับผมนะฮะ ดูภาพนะครับผมจะไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่คนแก่เก็บหมดเลยนะฮะนี่เลย <laughs> สำหรับช่างภาพดอกตะแบกโฟโต้นะคะได้บันทึกภาพอันนี้ไว้ก็รู้สึกว่าพอใจแล้วนะครับโอ้ยดูสินะเขาเหวี่ยงมาใส่กระเป๋าแล้วไม่มีปัญญาเอานะครับว้าวโอ้ยมาถูกตัวดอกรักเลยนะครับนาคทั้งสิบสององค์นะครับกำลังหว่านทานนะครับผมนะฮะ
กรรมการเก็บขันด้วย
ดูภาพนะครับผมจะไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่คนแก่เก็บหมดเลยนะฮะนี่เลย <laughs> สำหรับช่างภาพดอกตะแบกโฟโต้นะคะได้บันทึกภาพอันนี้ไว้ก็รู้สึกว่าพอใจแล้วนะครับโอ้ยดูสินะเขาเหวี่ยงมาใส่กระเป๋าแล้วไม่มีปัญญาเอานะครับว้าวโอ้ยมาถูกตัวดอกรักเลยไม่มีปัญญาเอานะครับผมนะฮะ
กรรมการเก็บขันด้วย
ก็มาร่วมแล้วนะมาร่วมทำบุญหว่านทานกับข้าวแล้วเกือบพันนะฮะสำหรับดอกหนึ่งกับดอกสองนะครับสำหรับงานนี้นะฮะ อันนี้ผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับหว่านทานนะครับสำหรับนาคสิบสององค์นะครับนะฮะแบ่งครึ่งนะฮะอีกสิบสององค์นั่นอยู่ด้านหลังอุโบสถนะครับผมนะฮะ ตอนนี้นะหว่านทานอ่า
นาคเดินเข้าโบสถ์ไป ชุดแรกเข้าโบสถ์ไปเลย
เรียบร้อยแล้วนะครับนะตอนนี้ก็กำลังจะเอา นาคทั้งสิบสององค์นะเข้าอุโบสถนะครับผม
ชุดแรกเข้าโบสถ์ไปเดินเดินอ้อมเสมาเดินอ้อม
ปกติแล้วจะมีแตรนะมีแตรเชิดนะครับแต่ว่า
เดินอ้อมเสมาไป
งานนี้นะครับติดโควิดนะเขาก็เลย
ญาติไม่ต้องจับนะแหวกแหวกไม่ได้แหวกไม่ได้
งดไปนะครับผมนะฮะ
ญาติอย่าจับนะ
ปีนี้จะไม่มีการยื้อยุดนะฮะฉุดกระชากกันนะครับนะฮะ
เดินเดินอ้อมเสมาเดินแรกแรกเดินไป
เพราะว่าทางคณะกรรมการนี่เน้น
ขอขอทางด้านนี้ขอทางด้านนี้เลย
เน้นเลยนะฮะให้นาคเดิน
เคลียร์ทางให้นาคเขาด้วย
นะห้ามเกาะนะฮะห้ามเกาะนะก็เป็นระเบียบดีเนาะเป็นระเบียบดีนะฮะ ยังไงแล้วก็ภาพนะอาจจะไม่นิ่งเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าดอกอ่าดอกตะแบกโฟโต้นะ
สิบสองหน้า
ขึ้นต้น
ออกมา
ลีลาวดีอยู่นะครับมือหนึ่งก็เกาะกิ่งนะครับและอีกมือหนึ่งก็ถือกล้องมือเดียวนะรู้สึกจะสั่นๆสักนิดหนึ่งนะครับนะฮะ
สิบสองหน้าหลังออกมา เข้าแถวเรียงกระดานก่อน
ยังไงก็ไม่ว่ากันเนาะคนมันรักกันนะฮะขอให้ได้ถ่ายภาพเป็นใช้ได้นะฮะนะฮะตอนนี้นะนาคทั้งสิบสององค์นะฮะกำลังจะ
หน้าชุดแรกเข้าไปแล้วชุดสอง ขอขันวางทาน
อ๋อชุดแรกเข้าไปแล้วนะฮะชุดที่เห็นอยู่นี่คือชุดที่สองนะครับชุดที่สองนะครับผมนะฮะจาก
หน้ากลับหลังหัน
ชุดแรกสิบสององค์ผ่านไปแล้วนะครับนี่ชุดที่สอง สิบสององค์เช่นกันนะครับผมกำลังหว่านทานอย่างเข้มข้นเลยนะครับ <laughs> โอ้ยสนุกมากสนุกมากนะดอกตะแบกโฟโต้กำลังทำหน้าที่นะครับเป็นช่างภาพนะครับนะฮะ อันนี้นะดอกตะแบกเองเก็บคลิปนะครับไม่ได้ไลฟ์สดนะครับถ้าหากว่าอยากจะดูซ้ำนะครับก็ให้เข้าไปนะฮะดูได้หลายๆรอบเลยนะครับที่ YouTube นะฮะ
อ่าพร้อมแล้วนะเข้าโบสถ์
ดอกรักดอกตะแบกหรืออีกช่องหนึ่งสำลิดแสงเรืองนะครับผมนะฮะ ตอนนี้นะฮะเสร็จแล้วนะครับนาคสิบสององค์รวมเป็นยี่สิบสี่องค์แล้วนะครับนะหว่านทานครบเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังนำอ่านาค
อาหน้าเข้าโบสถ์เลย
อีกสิบสององค์ชุดหลังนะครับเข้าอุโบสถเช่นกันนะครับผมนะ
อาจีฟ็อกซี่ฉีดหน่อยฟ็อกซี่ฉีดหน่
แล้วก็ประมาณสัก น่าจะประมาณสักหนึ่งทุ่มหรือไม่ก็หกโมงเย็นนะครับนะฮะก็ญาติโยมจะได้ย้อนกลับมานะครับมาใส่บาตรพระใหม่กันนะครับหรือถ้าหากว่าท่านใดนะครับไม่มีญาตินะครับที่บวชนะฮะก็มาทำบุญด้วยนะครับนะฮะมามา
อ้าวหมดหน้าที่ ที่เหลือ ญาติพี่น้องกลับบ้านก่อน
มาใส่ มาใส่บาตรพระใหม่ได้เลยนะครับนะฮะ
เดี๋ยวตอนประมาณหกโมงหรือว่าทุ่มนึงมาดูอีกทีหนึ่งว่า
เย็นนี้นะครับนะฮะ ตอนนี้นะ หกโมงหรือไม่ก็หนึ่งทุ่มนะครับเห็นคณะกรรมการบอกนะฮะ
จะบวชเสร็จไหม
ภาพที่ท่านเห็นอยู่คลิปที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นคลิปของ งานอุปสมบทนาคหมู่นะครับวัดพระพุทธบาทเขาทรายปีหกห้านะครับผมนะฮะ
คณะกรรมการเคลียร์พื้นที่ ด้านหน้าเลย ตอนนี้ก็จะเป็นหน้าที่ด้านในโบสถ์นะ
ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของ พระสงฆ์แล้วนะครับผมนะฮะหน้าที่ของ
ข้างนอกก็คงจะจบละ
เจ้าภาพหรือไม่ก็ญาติญาติที่มาร่วมบุญในวันนี้ก็กลับไปอาบน้ำอาบท่านะครับเดี๋ยวประมาณสักหกโมงหรือไม่ก็หนึ่งทุ่มนะค่อยมาใส่บาตรพระใหม่กันนะครับสำหรับดอกตะแบกโฟโต้นะครับขอฝากผลงานคลิปนี้ไว้ในอ้อมใจของท่านด้วยนะครับว่าอย่างไงแล้วก็ดอกตะแบกโฟโต้ยังรักการถ่ายภาพอยู่นะครับผมนะฮะขอบคุณครับ